สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกคนครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ทางช่อง YouTube เนาะนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 24 มีนาคมนะครับ 68 นะครับผมคลิปนี้ผมอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดธุระนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับ เวลายังเหลืออีกเยอะอยู่เนาะนะครับ แต่บางคนก็อาจจะติดธุระเหมือนกัน <laughs> อาจจะมาดูย้อนหลังนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางนะครับผมเพื่อนบ้านนะครับ แนวทางเพื่อนบ้านของเรานะครับลาวพัฒนานะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับผมนะวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยกับสมาชิก FC ที่ติดตามด้วยนะครับนะส่วนวันนี้นะครับเรามาแก้มือกันวันจันทร์นะครับผมอย่างว่าละนะครับ สูตรนะครับ มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเนาะจะให้แม่นทุกงวดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องมีหลุดนะครับผมนะ วันนี้นะครับมารับชมกันเลยนะครับผมนะเอาแบบสั้นๆ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนะครับผมเนาะยิ่งมาช้ากันอยู่ <laughs> นะครับวันนี้นะครับสูตรที่ผมทำได้คือเด่น 9 กับ 7 นะครับผม 2 ตัวนี้นะครับเด่น 9 กับ 7 แล้วก็ผมฟันไปที่ 9 เด้องวดนี้นะครับ ฟันไปที่ 9 ตัวเดียวนะครับผมจับคู่นะครับจับคู่ให้นะครับผมก็มี 9 4 9 5 9 7 0 4 0 5 0 7 2 4 2 5 2 7 นะครับนี่คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม 9 ชุดนะครับผมนะในชุด 3 ตัวนะครับ 0 9 7 8 0 7 0 9 7 8 0 7 นะครับใครชื่นชอบนะครับก็พิจารณาดูนะครับผมเน้นไปที่ 2 คู่ 2 ชุดนี้นะครับ 97 กับ 07 นะครับนะใครจะวิ่งใครจะรูดนะครับก็ 2 ตัวนี้พิจารณาเอาเลยนะครับส่วนที่ผมชอบนะครับ ผมชอบ 9 นะครับมันชน 9 เลยฟัน 9 ไปเลยนะครับงวดนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าห้องแนวทางนะครับก็สามารถทักมาได้ครับ LINE ครับ 20031352 ครับนะทักมานะครับผมขอเข้าห้องไลน์กันได้นะครับนะแคปหน้าจอนะครับแล้วก็จะแถมให้ด้วยฮานอยนะครับผมฮานอยวันนี้เหมือนเดิมนะครับแคปหน้าจอนะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมครับชอบค่อยตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้ปล่อยผ่านได้นะครับผมนะต่อไปนะครับจะให้ดูแนวทางตามนอยนะครับ ตำนอยครับ ต่อไปนะครับ ตำนอยวันนี้ครับ วันที่ 24 นะครับ ผมได้เด่น 2 ตัวคือ 6 กับ 7 6 กับ 7 ครับ 2 ตัวผมวิ่งรูดไปที่ 6 ตัวเดียวนะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับ ชุดจับคู่นะครับ ได้ 63 64 65 68 73 74 75 และ 78 นะครับผมนะ 3 ตัวนะครับ 2 ชุดเหมือนเดิมครับ 368 675 368 675 ครับ เน้นไปที่ 68 กับ 75 2 ชุด 2 คู่นี้นะครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะเข้าห้องไลน์เด้อนะครับ เพื่อไปรับแนวทางนะครับ ก็ทักไลน์มาครับ 20031352 นะครับ นะ ก็เข้าห้องไลน์นะครับผมเนาะ ใครจะเข้าก็ทักไลน์มานะครับ อ่ะ แคปหน้าจอ แคปด้านนี้มันเห็นหมดไหม อ่ะ เห็นหมดอยู่ อ่ะ แคปนะครับผม แคป นี่คือแนวทางตำนอยวันนี้นะครับผมนะ จะมาไม่มาไม่รู้นะครับ นะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อ่ะ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ผิดถูกอย่างไรต้องขออภัยกับสมาชิก FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ถ้ามันหลุดนะครับผม <laughs> นะ อ่ะ โชคดีกันทุกคน ร่ำๆรวยๆ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ